คือมันมีคนถามมันมีคำถามว่าถ้าสมมติว่าคุณเกิดสลับร่างกับใครก็ได้ขึ้นมาจริงๆคุณอยากจะสลับร่างกับใครเพราะอะไร ก็เลือกจัสตินบีเบอร์
เหตุผล
เหตุผลเพราะว่าจัสตินบีเบอร์เขาเป็นนักร้องที่ร้องเพลงเพราะแล้วเขาประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อยซึ่งอยากประสบความสำเร็จครับอยากร้องเพลงเพราะ
อ่า
ก็คิดว่าทุกคนจะตอบอะไรในแนวนี้แต่เปล่าเลยแต่ละคนไม่ตอบว่า อ๋ออยากเป็นตัวเองครับเพราะว่านี่ไอ้ฟุกตอบว่าอยากเป็นตัวเองครับเพราะว่าผมคิดว่าแต่ละคนก็คงมีดีในแบบของตัวเองและแต่ละคนก็คงไม่ใช่เด็กครับผมเลือกที่จะเป็นตัวเอง
ว้าวเจี๊ยบ
คำตอบมันหล่อปะ แล้ว ตอบโง่เลย โวยวายเลยวะ
อยากดูอยากเป็นจัสตินบีเบอร์เพราะอยากมีซิกแพคแบบจัสตินบีเบอร์
เออใช่ คือถ้าเปิดคำถามไปใส่ไม่ได้อะ
สิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจ
เอ้าพวกฟิลเตอร์พวกนั้นมาจากไหน
มันอยู่ในไอ้ เฮ้ย
เอออันเนี้ยเล่นไม่ได้อะเล่นได้แป๊บเดียวเองอะ
แล้วอะแล้วก็ตาย เฮ้ยแต่ก็ได้อยู่นะ ไม่เก่งละ
ผิด
อ้าว
ผิดแล้วมั้ง มากลับมาหาคำถาม ตัด
มีคำถามอีกไหม
มีเป็นร้อยเลยมึง
จัดมา
อ่า
อะไร
ในสมมติว่าแบบในคำถามที่โผล่มาแบบ เรียงอันหนึ่งมันมี12อันใช่ปะ9อันจะเป็นทำไมเฟิร์สอยู่ห้องพี่ข้าวตังคะทำไมเฟิร์สถึงอยู่กับพี่ข้าวตังเฟิร์สกับพี่ข้าวตังเป็นแฟนกันเหรอคะ ครับ
เอ้ยคุณตอบครับ
ครับ
ไม่ครับคือครับคือมันเกิม
อ๋อมันเกิน
นี่นี่ร้องเพลงช้างเลย
ครับ
เอออันเนี้ยอยากรู้เหมือนกันเพลงช้างเฮ้ยนี่
มาแล้วเหรอ
มาแล้ว
จะมาแล้วจะมาแล้วนะครับ
รอดูแล้ว
รอดูอะไรนะ
เฮ้ยต้องแฮชแท็กอะไรนะ
The Shipper EP 1
The Shipper EP 1
เดี๋ยวพิมพ์แล้วปักหมุดไว้ให้ EP 1
เออปักหมุดไว้ The Shipper EP 1
Shipper EP 1
นะครับ
เฮ้ยปักหมุดยังไงอ่ะ
กดนี้ค้างไว้กด
คือเราเหมือนดูเหมือนว่าเราทำอะไรในไลฟ์ไม่ค่อยเป็นนะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ หายแล้วหายแล้ว
Hi teacher
กดไงวะ
เออนั่นแหละ
First อาจารย์อลิชามา
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยอันนี้มาจริงเลย
Hi teacher เฮ้ยมาแล้วมึงมา
เฮ้ยอันนี้มันมีอะไรอีก
อ้าวของผมมาก่อน
อ้าว
มาแล้วนะจ๊ะ ขอตัวไปก่อนนะจ๊ะ
อย่าลืมติดแฮชแท็กกันนะทุกคน The Shipper EP 1นะครับ
The Shipper EP 1นะครับ แล้วเจอกันนะครับ อย่าลืมนะครับ เปิดช่องนี้นะครับ GMM 25นะครับ แล้วมาดู Shipper พร้อมกันนะครับ #Shipper EP 1นะจ๊ะ
โอมจะตอบทวิตตลอดเวลาใช่ไหมจะทวิตไปดูไปใช่ไหม
ไม่ขอดูก่อน อยากดูมากเลยเนี่ย ไม่ได้
คนเราสามารถดูไปแล้วก็ทวิตไปได้ในพร้อมๆกันเว้ยแต่ว่าตอนนี้มาแล้ว
มาแล้ว ได้ไปดูกัน
โอเคนะ
ครับเปิดเสียงแล้วนะเปิดเสียงแล้วนะ
ดูสดแล้วทวิตเตอร์สดๆ โอเคนะ
เปิดเสียงแล้วนะ
เออได้
ไปแล้วนะ
เออไปแล้วบ๊ายบายเจอกัน
ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ
เออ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 
บ๊ายบาย เจอกันครับ
เออ